มึงใส่ทานหลายโพด อันนี้มึงก็ใส่ฟืนหลายโพด กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาส คน YouTube ที่เอาเมาส์ใส่หูนะครับ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์แว่น แล้วก็มิสเตอร์บึ้มนะครับ ฉายาเยอะเหลือเกินเนี่ย ล่าสุดมีฉายาใหม่นะครับ ซีริผู้ชาย ทำไมอ่ะ เสียงผมเหมือนซีริเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ <laughs> ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการนี้ครับ สาระแทบไม่มีในช่วงน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู ครั้งที่สิบสี่ครับพี่บึ้ม เวลาเธอทักหาเรา
เวลาเธอทักหา
อ๋อเสียงดังเสียงเสียงดังเสียงดังเสียง
เรายิ้มเป้ยเป้ยย่างอ้อมบ้านทั้งวันเลยนะ
โอเคเรายิ้มแบบยิ้ม ยิ้มแป้นนะครับเดินอ้อมบ้าน
แล้วเราก็ห่าวดองดองเบิดมือเบิดวัน
เออ แล้วก็ดีดนะครับมีความสุขอ่าเหมือนคนเป็นบ้า
คนเป็นบ้านี่แหละเธอ
เธอทำความรู้สึกเราหมุนอุ้ยปุ้ยไปหมดแล้ว
เอา
<laughs> ผมว่าผมเคยดูแล้วล่ะเธอทำความรู้สึกเราหมุนอุ้ยปุ้ยนี่คือ ทำความรู้สึกเรามุ่นเมนะครับรู้สึกสับสน
ถ้าเธอมาพูดแบบนี้ แสดงว่าเธอเปิดอาลาดกับเขาแล้วสินะ
แสดงว่าเลิกกันแล้วสินะ
เราจะเอาเธอไปโผด
เอ่อ
ไม่
จะเอาไปทิ้งนะครับ
เธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
อ่าพูดแบบนี้ไม่ได้
ถ้าเธอมาพูดแบบนี้ เราจะใส่กกหูเธอหงายปากงางเลยนะ
เราจะตบกกหูเธอให้หน้าหงายไปเลยนะ
เธอพูดซะน้ำตาเราไหลผ่านหน่วยเลยนะ
น้ำตาน้ำตาหยดนะครับ
อย่ามาทำซิกยิกใส่เรา
เออ
เราบ่มัก
อืม เดี๋ยว
มีอะไรก็บอก
ตะกี้เราบอกมักนะ ไม่ใช่ว่าเรากลัวนะเราไม่ชอบ
เราบ่มัก
เออเราไม่ชอบสิในซับ
มีอะไรก็บอกกันมาตรงๆเลย
อ่าโอเคอันนี้ตรงซับ
เข้าใจไหม ถ้าพูดแบบนี้อีก เราใส่กกหูเธอหูหลุดจริงๆนะเธอ
อืมจะตบบ้องหูจนหูหลุด
เธอก็เหมือนกัน เราจะตีเธอแค่หลุดเลยนะ
เออจะตีตดจนให้ฟันหลุด อืมงวดที่แล้วผมไม่ได้แปลนะครับงวดนี้ผมแปลโอเคดีขึ้น คิดชื่อไม่ออกพี่ก็คิดไม่ออกครั้งที่เจ็ดครับ ไปอยู่วันพุธน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูต้องดูด้วยนะครับวันเสาร์ไม่ไม่ทันละวันเสาร์มังมีมเนี่ย น้องเพิ่งโพสต์สามชั่วโมงที่แล้วก่อนพี่จะอัดคลิป <laughs> อยู่วันพุธแล้ว อ่า โอเคไม่ได้เปิด เฟิร์สซังคุณหญิงผู้ชื่นชอบอนิเมะและมีมครั้งที่สามสิบหกมั้งครับพี่ชีวะอ้าว สองแม่ลูกคู่นี้มาอีกแล้วนะครับมาพร้อมกับชุดฟรุ้งฟริ้งเลยทีเดียว อืมทำอะไรวันนี้ มีแป้งนะครับแป้งทอดกรอบ เออดีไม่แหก อ่าแหกแล้วเรียบร้อย น้ำร้อนหรือน้ำเย็นน้ำเย็นอืม แป้งทอดแป้งทอดกรอบต้องใช้น้ำเย็นครับอ่าโอเคใช้ช้อน โอเคหนืดอ่าชิมไหม <laughs> ใครมันจะชิมแป้ง อ้าวต่อเอาอ้างโล่มาอีกแล้ว ใส่ทานหลายโพด อันนี้มึงก็ใส่ฟืนหลายโพด เอาออกเออ โอเค เอาต้องให้แม่ช่วยตลอดอ่ะเอาน้ำมัน เอานิ้วจิ้มไหม <laughs> เดี๋ยวกูมากอกซะโอ้ไก่ชุบแป้งทอดนะครับ อืม แล้วก็โรยผงทีหลังอืม ถ้าบ้านเรานะผมว่าต้องไก่ไอ้นี่เว้ยไก่พริกแกงนะครับถ้าอีสานนี่โครงไก่พริกแกงอะไรแบบเนี้ย โคตรแซ่บเสียงออปติมัสพรามที่คุ้นเคย
เราคือออปติมัสไพรม์ผู้นำของเราออโตบอท แซม ยัด The Cube เข้ามาในตูดเราแซม เราจะต้องปกป้องโลกจากไซเบอร์ทรอน
ยัดตูดกันเลยทีเดียวเพียวชิงิอืมพี่น่าจะฟังออกนะครับพี่จีรุมันหลุดจากชีวาสแล้วนะครับเป็นจีรุแล้วเนี่ยคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ปาต้องโกเอ้ยเคยดูแล้วหรือเปล่า
ที่มาสั่งเด้อสิมาสั่งหมอข่อยกำลังเดียดดิ
ว่า
เปลืองแก๊สเด้
อันนั้นมีบ่
มุกตกเวทีไหม
อีหยังค่ะ
คิดสิคิดสิคาปูชิโน่ โรบุตโต เอสเปรสโซ่
อืม
ปาตั้งโต
เออเคยดูแล้ว
เอาสองโต
โอเค แต่อันนี้น่าน่าจะน่าจะเวอร์ชันยาว
ขอโทษร้านนี้บ่ขายอาหารทะเลจ้าอาหารทะเลบ้านพ่อมึงติปะทกกู
เส้นใหญ่มีวะ
มีค่ะ
บ่เอา ผักบ่ต้อง น้ำก็บ่จริง
เอาก๋วยเตี๋ยวแห้งบ่ค่ะ
กูบ่เอา
เฮ็ดจั่งใดสิได้ขายบัด
บ่ได้ขายดอกเถาไป
ตรงคอนเซ็ปต์ น้องภูมินะครับครั้งที่สี่สิบหกครับไอชีวัสฟิล์ม ตึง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 อีกแล้ว อืม โอเคช่วงนี้มาบ่อยนะครับไม่หาละแต่ก็ ตรงคอนเซ็ปต์ส่งครั้งที่เอ่อยี่สิบสามครับพี่ฟิล์มจากกลุ่มชมรมคนชอบพี่ชีวัตอ่า โอเคได้มา เดี๋ยวนะมีมโฆษณางั้นหรือ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ถ้าอยากรู้ว่าก้าน มีดีอย่างไรถึงถูกใจนัก
ระเบิดผีหมา
ทุกระดับคงต้องเจาะลึกกันตั้งแต่
ผีหมา
สองระบบที่วางสามในแชสซีรายแรกของ
ชีวาส
หนึ่งเดียวที่ได้รับ
เดี๋ยวกูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
แล้วยังลดต้นทุน ลดต้นทุนด้วยอุปกรณ์เสริม แต่ถ้าอยากไปไกลๆกว่านั้นก้าน เต็ม
โอเคโอเคโอเค น้องยังตามมีมไม่ทันนะครับมีมทุกวันนี้ไปไกลแล้วอันเนี้ยเก่าแล้วมีมระเบิดกับมีมเอ่อเป๊ปซี่ เออนั่นแหละ เมื่อคุณอยู่ในยุคที่ เอ ไอ จะครองโลกวันพุธเฉยๆโอ้โหรายการใหม่แล้วเนี่ย
Okay, uh, Brussels. Uh, I think this is the one. Traffic light. I mean, this this is easy. <laughs> There's so much of them.
อืม
What? Okay, what is it gonna say? Maybe, maybe this is gonna be easier.
A cinnamon streusel and
Bitch. Did you just say bitch? Okay. What?
It's my oscilloscope.
Fuck. Okay, let's go back to the images.
อืม
What? Build, build a helicopter? How could I have a helicopter building degree? It's not gonna be that hard thing.
เดี๋ยวนะอันหลังไอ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 
Are you see? What?
สร้างเฮ
What did I forget?
เฮลิคอปเตอร์มีด้วยเหรอ
Oh, what? Wait, what is? Are you fucking serious? Bro, what again? Prime Nabishny power? What? What? So the following question.
โอเคผม get นะครับ บางที เอ ไอ ที่แบบว่าจะมาระบุให้เราเนี่ยเป็นคนหรือเป็น หุ่นยนต์ เออเป็นบอทนะครับมันก็น่ารำคาญไหม ผัดกะเพราหมูไม่ใส่พริกกล่องหนึ่งผมเอาสิ่งนี้มาให้ดูทำไมเบอร์รี่โอเค แล้วคลิปสี่วิเนี่ยนะ ตรงคอนเซปต์ มาอย่างเท่เสือกเดินขาเป๋มาหาเรื่องน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูหลอนไดอารี่ อ่าตอนหมู่บ้านเฮียนส่งครั้งที่ห้าห้าดูด้วยนะครับพี่ซีวัตเดียว ไม่ได้ดูนานแล้วนะหลอนไดอารี่ ใครสนใจคอมเมนต์นะครับ ทำไมคลิปวันนี้มันตรงคอนเซปต์กันหมดเลยวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยอย่าพูดคำว่าอร่อยน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู เมื่อชมแม่ว่าทำอร่อยอือหือ
อุ๊ยไข่พะโล้เหรอ อร่อย
อร่อยแล้วลูก ไว้แม่ทำให้กินบ่อยๆเลยนะ
อุ๊ย
อืม
ไข่พะโล้ไข่พะโล้
โอเค อ่าโอเค เออมันจะมาเรื่อย
เอาหลังไม่ชมแล้วว่าอร่อยอ่ะ แม่พาแฟนมากินข้าวด้วยนะ
สวัสดีค่ะแม่
ๆอืมอืมไข่พะโล้อ้าวไม่ใช่
เขียวหวานเขียวหวานเขียวหวาน
เป็นไร ก็เขียวหวานไง อืม
อร่อย
เขียวหวานอร่อยมากค่ะแม่
เสร็จปุ๊บเขียวหวานแม่งจะมารัว
ไว้แม่ทำให้กินบ่อยๆเลยลูกเจ็ดวันนี้เขียวหวานไปเลยนะลูก <laughs> กินกันให้อร่อยนะลูกนะ
ๆอื ม โอเคทำไมมันทำให้ผมนึกถึงความหลังวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าชมว่าใครทำกับข้าวอะไรอร่อยนะครับ ท่านผู้ชมรู้จักจับฉ่ายหรือเปล่า ผมกินจับฉ่ายเป็นอาทิตย์ ไม่มีใครทำให้กิน เพราะผมทำกินเอง เพราะไม่มีตังค์เด้ จับฉ่ายยาวๆ อีกสักอัด คุณชื่ออะไรเหรอ น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู โอ้ยแล้วเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย อ่าต้องพูดไว้ก่อน ไม่งั้นก็ลดเสียง อืม เอาเป็นว่าเขามองไม่เห็นกัน อ่า เดี๋ยวผมโอ้ได้ก็โดนตัว <laughs> ไอ้นี่ได้ ไอ้นี้น่าจะไปอยู่วันเสาร์ ติดลมนะครับ เพราะฉะนั้น อีกสักอาจไม่มีอยู่จริง เมื่อวัยรุ่นตีกันน้องเอาอะไรมาให้พี่มวน เอียงมวนมวนอย่างหำ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
อืมอืมอืม
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอใจเย็นวัยรุ่นจ้าจากใจ
อืม อย่าบอกว่าที่มันมันตีกันแล้วเด้
ดวงนี้ ที่มันละเมอดีไว้กูมาเศร้าเล่นเนาะ
มัน มัน <laughs> มึงตีกันเลยกูไม่เลิกกูเล่นต่อ
เธอไม่มีวันลืม
<laughs> แล้วมีคนอัดคลิปไปด้วย
กุหลาบสีแดงที่มอบแก่คุณใจเย็นนะ
เออ เออเออใจเย็นใจเย็น
เพื่อเป็นในบุญเมื่อยามคุณเหงาอย่าต่อยกันนะ
เอ้ยอันนี้ผมว่าได้ผลอยู่นะ
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆยกมือขึ้นมาฟ้อนดีกว่า
เออเออเออแมนไอ้
เมื่อยามคุณเศร้ามันคง ผ่อน คลาย เฮ้ยหนุ่มระวังโดนคนอื่นด้วยนะ
เนื้อ
เอาเลย เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้ผมว่าปณีประนอมมากอันนี้ผมชอบนะครับ โอเคนะครับก็สมควรกินเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเห็นผมหน้าขาวหรือเห็นผมฟันขาวนี่อย่าแปลกใจนะครับ โปรแกรมตัดต่อ แล้วใช่ไหม <laughs> บายสวัสดีครับเย้